โทษแบนห้ามเล่นตะเภาเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์ ตะเภา
โทษแบนโทษแบนจนกว่ามึงจะขึ้น Master ห้ามเล่นตะเภา
มึงไม่ฝึกตะเภามาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้สัตว์พอเลยนะ หนูตะเภาลูก
โอ้เย่ Monster on the loose
ไปขวาทำเหี้ยอะไรเขาไปซ้ายกัน ฮะ
กูไม่รู้ทางไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงไปขวาทำไมเนี่ยรอมี
เออ ได้เหมือนกัน
เข้าใจไหม
เฮ้ยถ้ากูโหน
เข้าใจไหม
ไปหน้าบ้านมันอะ
เข้าใจไหมว่าเตโค้ดไอสัตว์ไม่ใช่แบบพุ่งไปเข้าคนเดียวแล้วตายห่า
อืม
โดยเฉพาะไอ้แทงที่แชมมอนเนี่ยไอสัตว์ เข้าคนเดียวจังเลยเฮีย
เข้าใจไหม
กูจะไม่
ไอ้ใครฮิวยูนะเอฟยูหลงทางอ่ะ
กูจะไม่ยิงกูจะไม่ยิง
ไอ้หนูตะเภาถอยมา
กูจะตีคนอย่างเดียวกูจะเอาค้อนไล่ตีคนอย่างเดียว
ไม่มึงหนูตะเภาไม่ได้
เอาจริงดิ กูบูทให้เอาไปฮัท
บูทค้อนอ่ะ
เออบูทคอร์ส เอาสแกนหน่อยดิ บัวกับฮัโซ
อืมได้เพียเกมอะ
หนูตะเภากับมิ่ง
แล้วก็ควีน
ยิงไม่ได้
กูว่ากลับไปตะเภาทอดแน่เลย
โอ้ยเหี้ยหลับ
ตะเภาทอด ย่างมากกว่ามั้งไอ้เหี้ยใครเอาไปทอดกัน เฮ้ยกูบอกว่าอย่าลืมกินตะเภาไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็หวาน
กูบอกอยู่ด้วยตะเภาทอด
ไม่มึงพูดกับหนูตะเภาไม่ได้มึงทำอะไรมันไม่ได้
ห่วย กูปล่อยแม่งซึมดีไหมเนี่ยตัดสภาพไปกี้
ไม่มึงอยากพูดกับมันได้ปะ
เฮ้ยยืนคอนไปแล้ว
เอ้
มึงอยากคุยกับมันได้ปะ
ย
มึงเดิน
เฮ้ย
ไปบ้านมันเว้ยแล้วมึงไปดึงสายคีย์บอร์ดมันออกเว้ย
ไผ่
นะจบมึง
เฮ้ยกูเล่น
บ้าน
คุยกับมันได้ละ
โน้ตบุ๊กไม่ได้
กูกับบ้านมันอยู่ไกลกันนะดิ
กูเล่นโน้ตบุ๊กได้ กูมีคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊ก
มึงเอาความไปเลยทุบโดนบนยิง
เฮ้ยเหี้ยมันโดนหัวไอ้สัตว์ตอนแอดมันขึ้นมา
เลย
ไอ้เหี้ยไม่เอาไม่โหดเลยดีกว่า
จังแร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 ระวังจังแร
เรียบร้อยหนูตะเภากูโดนล็อกขาแน่
เฮ้ยไอ้ลุงคอคนนั้นนะเฮ้ย
มึงจะมาล็อก
เดี๋ยวก็หวานจริง
มึงรอดได้ไงวะ
ล้อกูก็ได้
บีฮอปบอก
เดี๋ยวพี่นี่มีเขาไปด้วยเหรอเขารู้ไหม
เกมนี้มีฮอปด้วยเหรอวะ กูจะได้ว่าเกมที่นี่ไม่มีฮอปไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
เฮ้ยหนุนตรงนี้เล่น
มันหลับโดนกูชิบหายละ
ไม่ตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่ ฮีโร่เนวดาย
อย่าเพิ่งเคาะอย่าเพิ่งเคาะอย่าเพิ่งเคาะ ไปเคาะไปเคาะไปเคาะ
เฮ้ยพวกเหวียนไข่ไม่รู้แม่งยิงฟรีอ่ะแป๊บนึงนะ
เอ้ย
เมอร์ซี่กูไม่ได้ยิงฟรี
ชิบหายชิบหายชิบหาย
โอ้โห
ไม่ปิดแคป
ชุบไปเลยมึง
ชุบใครตายอ่ะ
หาดะ
ฮะ
ชิบหายเอา
ยังเดี๋ยวค่อยเอ้ยไอ้หนูตะเภามานี่ดิ อย่าหลุดไอ้หนู
อุ้ยดึงไม่ทัน
เอาใครหวันน่ะชุบทันปะวะ
โอ้
เอ้ยแล้วมึงจะทำไมจะชุบ ทันมาดิตะเภา นั่นหวานไอ้ตะเภากูหวาน
โดนทอดไปแล้ว
ตะเภากูหวานชัวร์สภาพเมื่อกี้
เฮ้ย
ไลฟ์โพไลฟ์แบบ
เอา
โอ้โห ชุบกูตายจะชัดเจวิต
มา
ชุบกูมาตาย
<laughs> ให้ทำไงได้อะเมื่อกี้กูกำลังจะไอ้นี่อยู่เลยแบบกำลังพุ่งออกมาเลย
อ้าวเวรแล้วชิบหอยแล้ว
เบนหายแล้ว
เฮ้ยหนูตะเภากิ้งไงไหม
ตะเภา
กูรอด
กูแตะให้ ตะเภาไอ้เหี้ย
เอาอยู่ในไซส์ใจเย็นๆ
ไม่กะเพราเมื่อกี้ว่าดอนเอาไซ
ใช่ใช่ใช่
มานี่ไอ้ฮาร์ดลุกมาก่อน ตะเภา
เฮ้ยช่วยตะเภาหน่อยเฮ้ยตะเภาอยู่ในไซส์
ช่วยอยู่ ตะเภาว่าอย่าลึกไอ้สัตว์ตะเภาก็ลึกจังเลย
กูอยู่ในไซส์ไอ้เหี้ยมึงลึกอะไร
ลึกดิมึงไม่ดู support อ่ะ support เข้าไม่ได้อ่ะ
อ่า
เอาตายห่าไปกันเลย
หลุมหอนกูไปละ
เฮ้ยบ๊อบ ชิบหายแล้ว
ตะเภากู
ตะเภากูตายสัตว์ตะเภากูพุน
พรุนแน่ พรุนกูว่าแล้ว มึง
พยายามทันบล็อกแล้ว
ชุบได้
มาพอดีนี่ไง
เฮ้ยมึงชุบตะเภาขึ้นมา
จุ๊บตะเภาขึ้นมาไอสัตว์ไม่ต้องตายเกี้ยตื่นมาก่อน
มึงอยู่กับที่อย่าเดินนะมึง
ตะเภาตะเภาไอ้เหี้ย
เฮ้ยตะเภา
นั่น
เดี๋ยว
เวลากู
โชคดีนะครับทุกท่านตายห่าหมดครับ
ไอ้ออกตายไปได้
โง่ไหมครับโง่
ตัวใครตัวมันนะกูไม่ยุ่ง
Protect life
โอ้ยฮะเกือบแล้วมึง
โอ้ยเฮ้ย ไปละ
เอ้ยใครอ้อมมาจารันอ้อมมา อิตาเภาหลุดชิบหายเลยเฮ้ย ตามไม่เคยทันเลย
โอ้ย หนูตะเภามาแล้ว
เฮ้ยตายนะมึงตะเภาไอ้เหี้ย
เฮ้ยบนหัวบนหัวบนหัว มึงหลัง
กูกลับมาแล้ว
ไอ้กูไม่ขอโทษ
โอ้โห
ไม่เป็นไร
สวยครับ
ตีดเล็ก
ทางนั้นอยู่ไหน
ฮิวเหลือตัวเดียวแล้วกูตาย ใครแหลมตายห่านะครับกูเตือนไปก่อน
อีควายนั่นไงแหลมอะ
ไอ้เฮ้ยกูกำลังใจนี่เลย
ไม่ต้อง
ใครแหลมหวันนะครับกูเตือนแล้วนะ
ขอแย่ง
มายัง
กำลังเดินไป แหลมกูว่าตาเภากูตายเชื่อกูไหมสภาพอย่างนี้
เฮ้ยกูโดนย่างกูโดนย่าง
โอ้ยยัง
นั่นไงไม่ได้ขาดคำ
คือไม่ทัน
กูไม่ ไอ้สัตว์
โอ้ควยเอ้ย
เอ้ ยครับ
ไม่มีเลือด
จะแอดแมนซะด้วยนะ
เออแม่นจริง
โอ้ย
นี่ไงตะเภากูหวั่นแล้วไอ้สัตว์กูบอกแล้วใครแหลมมึงตายอ่ะกูพูดเลย
ไอ้เหี้ยสนุกเขามีบ๊อบนะ
เขามีบ๊อบป่ะเหรอ เราก็มีบ๊อบนะ
บ๊อบไปแล้วรู้สับ
เฮ้ยเรามีหนูตะเภาเว้ย
อ้าวบ๊อบนุ่งห่วงไปแล้วอ้าว
ไอ้เหี้ยบ๊อบจะหวั่นแล้วไอ้สัตว์บ๊อบหวั่นแล้วไอ้เหี้ยเรียบร้อยบ๊อบหวั่น
บ๊อบหวานแน่กูว่าแล้ว
หวั่นแล้วไอ้เหี้ยอย่างไวเลย
หวานแล้ว
มาเลย
ตะเภาไอ้เหี้ย
กูว่าตะเภาพรุนตอนเนี้ยหนูตะเภาพรุนอ่ะมีใครสนใจเมนูนี้ไหมตะเภาพรุน
มันมีบาชั่นไหนสัตว์ตะเภาไม่พุนก็เหี้ยละ เอ้า
อ้าว แอดพรุน
โอ้โหบ๊อบมุมนี้
เราปล่อยบ๊อบไปรุ่นเลย
บอกหน้าบ้านเลยเฮีย
นั่นกูพูดชุบไปด้วยปัด ฮาร์ด
เอ้ยหาอยู่ในทาง
เรียบร้อย
กูว่ากูเจอคนได้เพลในเกมละ
มันได้อยู่แล้วไอ้ออกอะมันได้มา3-4 เกมได้วันเนี้ย
เนี่ย
อย่าปลุกกู
อ้าว ทีมคิวด้วย
ต้องให้กูพูดอีกกี่รอบว่าตะเภาอย่าลึกครับไอ้เหี้ยกูเหนื่อย
ไอ้เหี้ย ตอนเนี้ยตะเภาเหมือนดูฟิต้านั้นเลยอะ
เออจริงตะเภาลึกแล้วกูเหนื่อยครับไอ้เหี้ยกูตามประกบมึงเนี่ยกูเหนื่อยยิ่งไป
กูนั่งอยู่กับที่แล้วไอ้เหี้ยเหนื่อย
เอานะเอานะกูจะไปแล้วนะ
ไปดิ
หลุด
อันจะตาย
พอ
ไอ้เหี้ยบาชั่นมัน ไม่ตายได้ไง
อุ้ยยังใครอีกวะเอ้ยรับไปรับไป สวย ฮู้ฮู้กับหวัน เฮ้ยใครล้วงมาวะไอสัตว์มาจากไหนเนี่ยเฮีย
อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไร
เฮ้ยไฟไหม้รถไฟไหม้
มาจากไหนไม่รู้แต่มันตายแล้ว
หามันนะหาผมอะไร
กลับไปก่อน ไม่ให้อยู่หน้ามึง
ตะเภา เข้าเลยตะเภาเข้าเลย
เมื่อกี้กำลังจะปิด damage บัชชั่นเลย
อ้าวเหรอไม่ขอโทษไม่รู้ไงกลัวตายกลัวคือ
เฮ้ยกูพุ่งมาทำไมตรงนี้เนี่ยเอาเครือ
หลบก่อน
นาโนบาชั่นเรี้ยบร้อยตะเภากูหวานอย่างไว
โอ ออกอย่า
จบว่าไอ้เหี้ยชีวิตกู ชีวิตการเล่นวีโดกูต้องมาซึมเพราะ
ฮาร์ดมึงแพ้แอดเนี่ยนะ
ไอออก
ยืนฟรีอ่ะ
ตายนะตรงนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันดึงมากูมาหลับ
กูยังไม่ได้ยินเสียงเกมเลยเหี้ย เพลงกูดังกว่าเกมอีกตอนเนี้ย แล้วกูจะไปสนทำไม
ไม่คือกูแตะออกไม่ได้เว้ยออกอยู่ไกลกูมากอ่ะ
ไม่ใช่อะไร
เฮ้ยกูบ้องมัน
ชึบชึบชึบจีฮอปชึบชึบ
มาที่ชบมาที่ชบมาที่ชบบาชันตะเภาตะเภากูไปไหนวะ
มึงหน้าบ้านแล้วนะ อ้าวตายแน่ๆอ่ะอันนี้ทำอะไรไม่ได้
ห้ามฮิวยังไงก็ตาย
เออ
โอ้ยอีเหี้ยพุกติดหิน
เอาทำไมมันคนติดหินอย่างนั้นน่ะเราอะ
พุกติดเอาอย่าง
ตะเภาตายนะมึงก็อย่างนั้นน่ะ
โอ้
เรียบร้อยตะเภากูหวั่นแน่
ย
รอดไหมนะ
ๆหวั่นแน่ๆ
รอด
เอ้ยนี่ไงรอดไหมล่ะรอดไหมล่ะไอ้สัสกูบอกแล้วตะเภาหวั่น
รอด
มันไม่มีแทงด้วยซ้ำ
แน่นอน
จริงๆแทงหนึ่งหนึ่งให้ตายแล้วด้วยซ้ำ
เกมนี้เหมือนเกมเอาคอนเทนต์นะเหี้ยเน้นหา
ไป
เขาก็มึงหยิบโยน
ไม่ได้ชนะ
<laughs> กูก็หยิบตะเภา
เราเน้นหาเราไม่ได้ชนะเกมนี้กูบอกเลยเหี้ยอยากคอนเทนต์
เอ้ยไปแล้วไอ้เหี้ยเอา
อีกไม่นานเดี๋ยวจะ
โดนหน้ามิวโดนหน้ามิว
วันที่1 มิถุนายน
โดนหน้ามิวไอ้สัตว์สายมาตะเภา
กูก็อยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูดึงออกไม่ได้แบบรีโหลดอยู่มันดึงออกไม่ได้
กูผ่านข้ามเมอร์ฟี่ได้เอาเฮียมีคนชุบขอบคุณมาก
ตะเภาไอ้เหี้ยตะเภาไอ้สัตว์ กูบอกกี่แล้วเราอย่าลึกไอ้เหี้ยตะเภานี่ก็ลึกกูจังเลยสัตว์
เฮ้ยมันต้องโหนน่ะ
ไม่ตายได้ไง
ไอ้เหี้ย
มันไม่
งั้นนะมึงกูหิวน้ำอ่ะ
อ๋อมิวอ่ะ
หายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบ้าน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 ไอ้เล็กไอ้เล็กบ้าน
ตะเภาอีตะเภาไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
ตะเภาแตก
เรียบร้อยสัตว์ตะเภาหวานอย่างไวเออ
อุ้ยโทษ
ไม่เป็นไร
โอ้ยเฮ้ยไม่ได้ขึ้นในนี้ด้วยเอาไม่ได้ขึ้นลิฟต์ด้วยเมื่อกี้แตก
เรียบร้อยหายหวัน
เออ แตกแท้
ตะเภาไป
นี่ หนูตาเภาเรียบร้อยเลยมึง
โทษแบนห้ามไม่ตะเภาเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์ ตะเภา
โทษแบนโทษแบนจนกว่ามึงจะขึ้น Master ห้ามเล่นตะเภา
มึงไม่ฝึกตะเภามาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้สัตว์พอเลยนะ หัว
เอาตะเภาออกจากไอดีมึงเดี๋ยวนี้
โอ้โห โอ้โห อุ้ยเก็บผ้านี่หว่า